ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเบสลี่แฟมิลี่เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับกับประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ของช่วงเช้าวันนี้เลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับใครที่เข้ามาดูและก็ช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ สองหมื่น ผู้ติดตามให้ได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารเลขข้อนี้ครับเราขอย้อนกลับไปกันที่ประเด็นดราม่ากันหน่อยครับในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับหรือวันอาทิตย์เลยครับกรณีที่ทางฝั่งของแฟนฟุตบอลของทั้งสโมสรครับของทั้งเมืองทองและบุรีรัมย์ครับได้ปะทะร่วมกันเลยครับและซึ่งล่าสุดครับก็มี action ออกมาเลยครับโดยเป็นทางฝั่งของเมืองทองเลยครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นได้ออกมาแถลงขอโทษทางฝั่งของบุรีรัมย์เลยครับหลังแฟนบอลนั้นครับปาแก้วกระดาษลงไปในสนามนะครับโดยซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นขณะที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์นั้นครับกำลังที่จะร้องเพลงหน้าสแตนของทางด้านกองเชียร์เลยครับหลังจบเกมที่บุกไปเอาชนะเมืองทองสามประตูหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเมืองทองนั้นครับก็ได้ออกมาแถลงเลยครับขออภัยต่อสโมสรบุรีรัมย์ดังนี้เลยครับโดยเนื้อหาใจความของโพสต์นี้ครับก็คือสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดขอแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างใจจริงต่อประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึงนักกีฬาทีมงานและแฟนฟุตบอลของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านสำหรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแฟนฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดที่ได้ปาแก้วน้ำกระดาษลงไปในสนามขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังร้องเพลงหน้าสแตนกองเชียร์หลังจบการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับมีนโยบายอะไรครับเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการกีฬาและส่งเสริมการเชียร์ที่เหมาะสมต่อวัฒนธรรมการเชียร์และวัฒนธรรมไทยจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับกับการกระทำดังกล่าวนี่ถือเป็นพฤติกรรมครับที่ขัดต่อจิตวิญญาณแห่งกีฬาและไม่เคารพต่อคู่แข่งขันสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับขอน้อมรับผิดและจะดำเนินมาตรการที่เข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกโดยจะเพิ่มมาตรการการรักษาความปลอดภัยและรณรงค์ให้แฟนฟุตบอลมีจิตสำนึกที่ดีในการเชียร์กีฬาอย่างสร้างสรรค์และมีน้ำใจนักกีฬาสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับขอขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ให้ความร่วมมือและความเข้าใจในเหตุการณ์ครั้งนี้หวังว่าเป็นอย่างยิ่งทั้งสองของสโมสรจะยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีและร่วมกันส่งเสริมวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปเลยครับและโดยสลับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นสลับเมืองทองนั้นครับจ่อที่จะโดนปรับเงินโทษฐานแฟนบอลครับขว้างปาสิ่งของลงไปในสนามอะไรครับตั้งแต่ สามหมื่น บาทจนถึง หกหมื่น บาทด้วยกันเลยครับซึ่งวันอังคารนี้ครับเดี๋ยวก็น่าจะรู้แล้วเลยครับว่าจะโดนบทลงโทษอย่างไรกันบ้างเลยครับข่าวสารประเด็นที่สองครับเราขอต่อที่ทางฝั่งของเจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยครับมามีเว็บไซต์อย่าง Soccer Money เลยครับออกมาเปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยของเจริญศักดิ์ที่ค้าแข่งกับเซโซโอซาก้าเลยครับ โดยซึ่งล่าสุดเลยครับมีการเปิดเผยออกมาจากเว็บไซต์ของทางด้าน Soccer Money เลยครับเว็บไซต์ชื่อดังที่โดดเด่นในเรื่องของการนำเสนอตัวเลขค่าเหนื่อยของนักเตะที่ค้าแข้งในลีกของญี่ปุ่น ซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ครับก็ได้มีการเปิดเผยจากเว็บไซต์ดังกล่าว โดยทางฝั่งของเทเจริญศักดิ์วงกรนั้นครับปีกขวาวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เซโซโอซาก้าครับยืมตัวมาจากบีจีปทุมเลยครับในซีซั่นนี้ครับก็มีรายรับเลยครับเงินเดือนทั้งปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านเยนครับหรือประมาณ หกจุดศูนย์ห้า ล้านบาท เมื่อเฉลี่ยต่อเดือนครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่พัน บาทโดยประมาณ ซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับที่ สาม ของสโมสรเซโซโอซาก้าแล้วแหละครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับส่วนนักเตะของทางด้านเซโซโอซาก้านั้นครับที่ได้รับเงินเดือนสูงที่สุดครับเป็นทางฝั่งของคิมจินฮยอนครับในด่านชาวเกาหลีใต้เลยครับที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานครับรับอยู่ที่ปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเยนหรือประมาณ ยี่สิบหกจุดแปด ล้านบาท อันดับที่สองครับเป็นทางฝั่งของนักเตะต่างชาติเลยครับอย่างทางฝั่งของราฟาเอล ราเตาหัวหอกชาวบราซิลเลยครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาในซีซั่นนี้เลยครับรับอยู่ที่ปีละ หนึ่งร้อยสิบ ล้านเยนหรือประมาณ ยี่สิบสี่จุดหก ล้านบาท และอันดับที่สามครับเป็นชินจิคาวะเลยครับกองกลางจอมเก่ารับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านเยนหรือประมาณ สิบเก้า ล้านบาทด้วยกันเลยครับข่าวสารที่สามครับเลื่อนกันอีกแล้วครับเมื่อไทยลีกนั้นครับประกาศเลื่อนเกมระหว่างลำพูนวอริเออร์ครับที่จะพบกับบุรีรัมย์ครับที่จะลงแข่งขันกันในวันที่ แปด มีนาคมนี้เลยครับจะไปแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมแทนเลยครับโดยจะเปิดโอกาสให้บุรีรัมย์นั้นครับได้ลงแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทกับยะโฮดารุมตักซินเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของบริษัทไทยลีกจำกัดนั้นครับได้กำหนดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพหรือรายการลีโวไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ในวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม คู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ระหว่างสโมสรลำพูนบริเออร์ที่จะพบกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดณสนามลำพูนบริเออร์สเตเดียมที่จะแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาเลยครับซึ่งทางฝั่งของสโมสรบุรีรัมย์นั้นครับได้ขอเปลี่ยนแปลงวันและเวลาในการแข่งขันครับฟุตบอลของลีกอาชีพรายการลีโวไทยลีกครับเนื่องจากทางสโมสรครับจะต้องเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทเลยครับรอบ สิบหก ทีมเลยครับในฐานะตัวแทนของสโมสรจากประเทศไทยโดยจะทำการแข่งขันกับสโมสรยะโฮดารุมทักซินที่สนามของยะโฮเลยครับที่ประเทศมาเลเซียในช่วงวันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้เลยครับและอย่างไรก็ตามครับฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นครับก็พิจารณาเลยครับและก็อนุญาตเลยเลยครับให้เปลี่ยนแปลงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลของลีกอาชีพรายการลีโวไทยลีกครับคู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ระหว่างสโมสรลำพูนครับที่จะพบกับสโมสรบุรีรัมย์ณสนามลำพูนบริเออร์สเตเดียมเลยครับโดยจะเปลี่ยนไปทำการแข่งขันในวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงแทนที่เลยครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ประเด็นของทางด้านมาดามแป้งกันหน่อยครับกับทางฝั่งของนักเตะอย่างทางด้านซิวาแม็กเซลเลยครับเมื่อทางฝั่งของมาดามแป้งเลยครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับให้การต้อนรับพร้อมกับให้กำลังใจครับซิวาแม็กเซลเลยครับก่อนที่จะเดินทางกลับอังกฤษเลยครับในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านซิลวา เม็กเซลนั้นครับถูกทางฝั่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้นสังกัดเรียกตัวกลับไปเลยครับก่อนที่สมาคมกีฬาฟุตบอลครับจะทำหนังสือเรียกนักเตะกลับมาอีกครั้งในช่วงเข้าแคมป์เตรียมทีมครับที่ประเทศกาตาร์เพื่อลุยชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายครับในอายุ สิบเจ็ด ปีที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเลยครับระหว่างวันที่ สาม จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของซิลวา เม็กเซลนั้นครับดาวรุ่งไทยอังกฤษเลยครับวัยย่าง สิบห้า ปีครับได้เดินทางเข้ามาเข้าแคมป์กับทัพช้างศึกครับ ยู สิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ปตทระยองอะคาเดมี่เลยครับและแสดงให้เห็นถึงคุณภาพฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมตั้งในช่วงของการฝึกซ้อมรวมถึงเกมบนเครื่องแต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของเม็กเซลนั้นครับต้องเดินทางกลับอังกฤษเลยครับเพื่อที่จะรายงานตัวกับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามแผนที่สโมสรแจ้งเอาไว้เลยครับเนื่องจากจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในระดับเยาวชนเลยครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีเลยครับซึ่งก่อนที่จะเดินทางกลับนั้นครับทางฝั่งของมาดามแป้งนายกสมาคมขอให้การต้อนรับทางฝั่งของซิวาเม็กเซลเลยครับพร้อมด้วยคุณแม่ของทางฝั่งของเม็กเซลเลยครับท่ามกลางบรรยากาศการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเลยครับอีกทั้งครับยังให้กำลังใจเลยครับก่อนที่จะกลับไปพิสูจน์ตัวเองครับกับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยด้านคุณแม่ของทางด้านซิวาเม็กเซลนั้นครับก็เตรียมทั้งดอกไม้รวมถึงเสื้อแข่งขันสกรีนชื่อของทางด้านซิวาเม็กเซลเลยครับมาเรียกจัดให้กับมาดามแป้งเป็นของที่ระลึกอีกด้วยเลยครับพร้อมกับได้ขอบคุณสำหรับการดูแลเป็นอย่างดีเลยครับทั้งการเดินทางที่พักรถรับส่งเพื่อคอยอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีนั้นครับก็จะเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์เลยครับในระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมนี้เลยครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในระหว่างวันที่ สาม จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับเพื่อที่จะลุ้นไปฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปีเลยครับในโควต้าเอเชีย แปด ทีมกันต่อไปเลยครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ